วันนี้22 ธันวานะวันนี้
22 ธันวาวันที่เท่าไหร่ของคุณทักษิณ
22 129เข้าสู่วันที่121
ด้วยความเคารพยังอยู่ชั้น 14 ต่อหรือกลับเข้าเรือนจำ
ก็ฟันธงได้ว่าน่าจะยังอยู่ชั้น14ต่อโรงพยาบาลตำรวจ
สับขาหลอกกันจัง
ชัดๆไปเลย
สับขาหลอกกันจังกระทั่งถึง6 โมงเย็นเมื่อคืนเมื่อวานเย็นเมื่อวาน 18.00 น.ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อสายไปที่กรมราชทัณฑ์ระดับบริหาร
ค่ะ คำตอบคือ
อย่างน้อย2 คนด้วยกันขอสอบทานเอากันอย่างไร
ค่ะ มีหนังสือมีทำเรื่อง
ถ้านับจาก 22 สิงหา ดังนั้น 21 ธันวามันครบ 120 วัน
ค่ะ
อย่างไรต่อไป ยังอยู่ชั้น 14 หรือกลับเข้าเรือนจำ ไอ้เรื่องพักโทษ มันยังไม่ถึงเวลา เรื่องรับโทษนอกคุก
มันมีกระบวนการ
ก็ยังไม่ถึงเวลา
อีก
ดังนั้น มันไพ่ออกได้แค่2หน้ายังอยู่ชั้น 14 อย่างต่อเนื่อง หรือกลับเข้าเรือนจำไพ่ออกได้2หน้าเท่านั้นเอง
นั้นตอบไปเลยว่ายังอยู่ชั้น14
แปลกแต่จริง 18 นาฬิกา ของวันที่ 21 ธันวาคม
เมื่อวานนี้
คุณสหการอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
ตอบสั้นๆเรื่องยังมาไม่ถึงผม ผมยังไม่เห็นเรื่อง
ค่ะ
นั่นก็คือ 18 น.ใช่ไหมครับ
18.00 น.ค่ะ
ถอยกลับไปตอน 11 น.โดยประมาณ
ก่อนเที่ยง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ทวีสอดส่อง
ไปตอบกระทู้แทนท่านนายกในที่ประชุมสภาผู้แทน
ค่ะ
กระทู้ถามเรื่องทักษิณ120 วัน
ค่ะคำตอบที่ได้คือ
คำตอบที่ได้
ไม่เหนือความคาดหมาย
จากปากของคุณทวีชัดๆเลยก็คือ
ว่า
อธิบดีราชทัณฑ์ก็ได้บอกกับผมว่าจะมีรายงานมาถึงผมภายในวันนี้
ค่ะ
เมื่อพูดเมื่อวานก็คือ
21 21
ภายใน 21 นั่นก็คือตอน 11 โมง
ค่ะ
ไปตอบกระทู้ในสภาไปพูดดังนั้น
ค่ะ ทุกคนก็รอนะ
จากนั้นคุณทวีก็ตอบฝาโรง
ว่าเรื่องนี้
เรื่อง ถ้ามาถึงผมก็เป็นแค่เรื่องเพื่อทราบ
ไม่ได้มีอำนาจ
ผมรัฐมนตรีก็จริงแต่ไม่ใช่ผู้อนุมัติวงเล็บอธิบดีอนุมัติ
อธิบดีกรมราชทัณฑ์
และบอกผมเพื่อทราบเท่านั้น นั่นก็คือ 11 โมงเพราะ 6 โมงเย็นไปถามอธิบดีคุณสหการ
ยังไม่เห็น
เรื่องยังมาไม่ถึงผม เรื่องยังมาไม่ถึงผมผมยังไม่เห็นเรื่อง
ยังไม่เห็น
ต้นเรื่องต้องมาจากผบ.เรือนจำต้องทำความเห็นขึ้นมา โดยมีความเห็นของหมอตำรวจประกบมาด้วย
ใช่ค่ะ
เช้าวันนี้เกิดความสับสนอลหม่านสับขาหลอกกันไปทำไมจะต่อก็ต่อไม่ต่อก็ไม่ต่อ
ก็ประเด็นมันร้อน
ยังอยู่นอกเรือนจำหรือในที่สุดต้องกลับเข้าเรือนจำผมเข้าใจว่าอย่าสับขาหลอกกันเลย อย่าเด้งเชือกออกมาอธิบายกับสังคมตรงๆผมเชื่อว่าสังคมพร้อมเข้าใจนะ
พี่ดนัยเรื่องนี้จริงมันมีคำตอบอยู่แล้วล่ะแต่ว่าหลายคนไม่อยากพูดจากปากตัวเองไง
ปัญหาก็คือยิ่งกักยิ่งบังยิ่งพลางยิ่งหนี ยิ่งไม่ตอบยิ่งมีคำถามยิ่งมีคำถามยิ่งเป็นผลลบต่อบรรยากาศทางการเมือง เรื่องความเชื่อมั่นเรื่องอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นผมไม่ได้พูดว่าอะไรถูกอะไรผิดผมไม่ได้บอกว่าควรไม่ควรผมไม่ได้บอกว่าควรอยู่นอกคุกต่อไปหรือไม่ประเด็นของผมก็คือท่วงท่าในการ ทำความเข้าใจกับสังคม ก็กล้าหน่อยจะต่ออายุอยู่นอกคุกต่อไปก็กล้าหน่อยอธิบายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการเสีย
คนที่ต้องอธิบายก็อธิบดีแหละเขาบอกอธิบดีเป็นคนมีอำนาจไงก็ต้องอธิบดีแหละ
รัฐมนตรีด้วย
<laughs> รัฐมนตรีโยนอธิบดีไปเรียบร้อยละ
รัฐมนตรีด้วย แค่นี้พอละจบ
อ่ะ